นะครับ Safety Health Administration นะครับ หรือตัว S ตัว H แล้วก็ตัว A เนี่ยนะฮะ หรือเราเรียกสั้นๆว่ามามาตรฐานชา ตัวมาตรฐานชาเนี่ยนะฮะ ก็เป็นอยู่ในหนึ่งในโครงการของรัฐรัฐบาลนะครับ ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า นะฮะ ชื่อเต็มๆของเขาก็อาจจะเป็นมีคำว่า Amazing Thailand Safety Health Accommodation นะฮะ นี่คือเต็มๆนะ แต่ว่าเราเรียกว่าตัว H ตัว S ตัว H แล้วก็ตัว A ก็ได้นะ ซึ่งเกิดจากความร่วมมือของกระทรวงการท่องเที่ยวและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะ กระทรวงสาธารณสุข สภาหอการค้าไทย และผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมโรงแรม สมาคมโรงแรมนะฮะ ซึ่งเป็นมาตรการที่มาช่วยเหลือเยียวยา สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวนะที่จะเข้ามาใช้บริการนะฮะในอุตสาหกรรมการบริการ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบ กลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรม แต่ในวันนี้นะฮะเราก็จะพูดเน้นสโคปมาในเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับธุรกิจที่พัก อ่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีความร่วมมือกันค่อนข้างเยอะนะฮะ มีในส่วนของด้านสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วย มีของสมาคมโรงแรมด้วยนะฮะ เข้ามาทำกัน ตัวนี้นะฮะเพิ่งประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันยี่สิบ ก็คือเดือนที่ผ่านมานี่เองนะฮะ ทีนี้เรามาดูสโคปในส่วนของธุรกิจที่พักนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่ สิบ กลุ่มธุรกิจนะฮะ อย่างที่ได้บอกในเบื้องต้นว่า หนึ่ง คือมาตรการประเภทธุรกิจภัตตาคาร มาตรการประเภทธุรกิจที่พัก มาตรการประเภทธุรกิจนันทนาการสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ ธุรกิจขนส่งยานยนต์นักท่องเที่ยวนะฮะ ยานพาหนะนะครับ ธุรกิจนำเที่ยวบริษัททัวร์นะครับ ธุรกิจสปา ธุรกิจนวดนะฮะ ธุรกิจห้างสรรพสินค้า ไม่ว่าจะเป็น convenience store ขนาดใหญ่ขนาดเล็กนะฮะ หรือว่าธุรกิจสนามกอล์ฟนะฮะ ธุรกิจโรงภาพยนตร์มหรสพไม่สามารถให้คนเข้ามาได้ ทีนี้ในส่วนของธุรกิจที่พัก ธุรกิจโรงแรมเนี่ยนะฮะ อันดับแรกก็คือเขาให้ความสำคัญในเรื่องของสุขอนามัยของพนักงานผู้ให้บริการเป็นสำคัญนะฮะ การคัดกรองและวัดอุณหภูมิร่างกายของพนักงานทุกคนก่อนเข้าทำงาน ต้องมี หากพบว่าพนักงานมีอุณหภูมิสูงหรือเข้าข่ายเป็นโรคหวัด ให้หยุดปฏิบัติงาน ไม่ให้มาทำงาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของธุรกิจโรงแรมเนี่ยมาตรการตรงนี้มันมีความรัดกุมอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เช่น คนที่อยู่ในสายงานธุรกิจบริการ ถ้าคุณมีไข้ไม่สบายเนี่ยเขาห้ามมาทำงานอยู่แล้ว โดยเฉพาะในส่วนของพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม ไม่สามารถและไม่ให้มาทำงานหยุดงานไปเลยนะฮะ โดยเฉพาะพวกที่อยู่หน้าเตาทำอาหาร พวกเสิร์ฟอาหารนะฮะ การป้องกันตัวนี้ หรือว่าถ้าแอบมาทำงานก็ไม่ได้ผิดมากๆนะฮะ เพราะว่ามันจะมีการติดต่อกันค่อนข้างง่ายจากสารคัดหลั่งจากลมหายใจอะไรต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นะฮะ พนักงานทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยขณะปฏิบัติงาน แน่นอนฮะ ถ้าเข้ามาทำงานโรงแรมเนี่ย ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัย กระดาษชำระและหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วต้องมีการจัดการให้เหมาะสมทิ้งลงถังขยะทันที ซึ่งโรงแรมมีในส่วนของมาตรการขยะที่เป็นขยะสารเคมีขยะไวรัสขยะเสียต้องแยกให้ชัดเจน แล้วก็มัดปากถุงอะไรต่างๆนะฮะ ก็พนักงานผู้ทำหน้าที่เทขยะจะต้องล้างมือหลังจากเสร็จงาน พนักงานทำหน้าที่เทขยะคือพนักงานโรงแรมที่อยู่ในส่วนของแผนกสจ๊วตนั่นเอง นอกจากว่าเขาจะมีหน้าที่ในการล้างจานเก็บอุปกรณ์ดูแลอุปกรณ์ภาชนะในโรงแรมแล้ว พนักงานสจ๊วตก็มีหน้าที่แยกขยะเปียกขยะแห้ง แล้วก็มัดใส่ถุงดำเอาไปส่งให้เทศบาล เพราะนั้นคนเหล่านี้อันตรายมากๆที่จะมีความเสี่ยงที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในธุรกิจโรงแรมนะฮะ เมื่อจำเป็นคนเหล่านี้ก็แน่นอนฮะ เขาไม่ได้มาทำงาน แต่พนักงานเทขยะหรือสจ๊วตเป็นพนักงานที่เป็น back of the house นะฮะ ยังไงเขาไม่มาปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าอยู่แล้ว อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาอยู่ในส่วนของหลังบ้าน ไม่ใช่พวก service บริการนะฮะ แต่ถ้าเป็นพวก service นะฮะ ถ้าเป็นพวก service เนี่ย พนักงาน service ต้องล้างมือล้างสบู่ล้างเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำ อันนี้ก็คือเป็นมาตรการซึ่งในสุขอนามัยของพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มเขาทำกันอยู่แล้ว เจ็ด ขั้นตอนการล้างมือก่อนเข้าทำงานในส่วนบริการ ไม่ว่าจะเป็นงานครัวงานห้องอาหารเนี่ย ในส่วนของหัวหน้าแผนกกำชับและให้ทำอยู่แล้วนะฮะ กำชับและให้ทำอยู่แล้ว อย่างเช่นพวกเชฟทำอาหารเนี่ย ใส่หมวก ใส่ผ้าพันคอ แต่งตัวมิดชิดนะฮะ โกนหนวดโกนเคราให้หมดอะไรต่างๆ ก็เป็นเรื่องของความดูสะอาดสะอ้านในครัวอยู่แล้วนะฮะ ในส่วนของพนักงาน service เพิ่มการใส่ถุงมือเข้าไปในการเสิร์ฟอาหาร มีผ้าปิดปากอะไรต่างๆ ถ้าไม่ให้มาทำงาน ในภัตตาคาร นะฮะ หรือปิดภัตตาคารเนี่ยแต่ยังมาอยู่ในโรงแรมอยู่เนี่ยก็ต้องทำความสะอาดห้องอาหารแต่เมื่อใดที่มีการเปิดให้บริการในธุรกิจที่พักหรือธุรกิจร้านอาหาร เขา เหล่านั้นที่เป็นฝ่าย service จะต้องปฏิบัติตามกฎของรัฐบาล นะฮะใส่ถุงมือเสิร์ฟอาหารกันเลยทีเดียว รับออเดอร์กันในระยะไกลเลยทีเดียว นะฮะหรือรับออเดอร์ผ่านทาง มือถือเลยทีเดียวนะฮะ พูดคุยกันในระยะสองเมตร สุขอนามัยภายในพื้นที่สาธารณะในส่วนของธุรกิจที่พักที่เป็นขนาดกลางและขนาดเล็กเนี่ย ก็ต้องทำความสะอาด อยู่ตลอดเวลาลมวันลมควัน ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในทุกๆบริเวณที่คิดว่าลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวจะต้องไปสัมผัสจับ เช่นลูกบิดประตู ลูกบิดประตูห้องพักลูกบิดประตูห้องน้ำสำคัญมาก ซึ่ง ในธุรในโรงแรมเนี่ยสังเกตว่า โรงแรมส่วนใหญ่เนี่ย เราสามารถจะใช้มือผลักประตูเข้าไปได้เลยเขาจะไม่มีลูกบิด และมันล็อกไม่ได้ สังเกตว่ามันเหมือนมี ที่ที่เปิดที่ผลักอะไรอยู่แต่ว่าห้องน้ำโรงแรมที่เป็นมาตรฐานมันไม่ล็อก สามารถที่จะใช้ตัวเนี่ยดันเข้าไปได้เลย นะฮะอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็สามารถที่จะใช้ มือเกี่ยวเปิดออกมาจากห้องน้ำได้อย่างนี้เป็นต้นมันไม่ล็อก นะฮะซึ่งซึ่งโรงแรม ไอ้ไอ้ที่เป็นลูกบิดประตูแล้วมีมือจับแล้วหมุนน่ะมันเป็นโรงแรมรุ่นรุ่นเก่าแล้วส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยทำกันแล้ว นะฮะ การจัดวางแผ่นรองอ่า อ่าน้ำยาล้างมือไว้ในจุดต่างๆเตรียมแอลกอฮอล์ไว้ในจุดต่างๆแล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานการจัดประชุมสัมมนาในธุรกิจโรงแรมธุรกิจที่พักเนี่ยจัดโต๊ะให้ห่างกันในระยะเมตรสองเมตรนะฮะแล้วก็พูดคุยกันผ่าน conference ได้หรือว่าถ้ามีการสัมมนาเนี่ยโต๊ะต้องห่างกันโต๊ะกินข้าวก็ต้องห่างกันอุปกรณ์ทั้งหมดนะก็ต้องมีการ ฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยอย่างเช่นพวกไมโครโฟนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจ ที่พักนะฮะในมาตรการของระบบชานะครับที่ กระทรวงการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสภาอุตสาหกรรมนะฮะ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะร่วมมือกับ รัฐรัฐบาลนะฮะในการที่จะเยียวยาแล้วก็สร้างมาตรฐานขึ้นมาเพื่อให้เปิดให้บริการให้ได้นะฮะในสิบกลุ่มธุรกิจ นี่ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจนะฮะที่ได้รับการเยียวยาแล้วก็สร้างมาตรฐานขึ้นมานะฮะ